ภารกิจของผู้ถูกเลือก เสนอหัวข้อ พระเจ้าไม่ได้เลือกคนธรรมดา แต่เลือกคนที่แบกรับภารกิจพิเศษ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมชีวิตเราถึงลำบากกว่าคนอื่น ทำไมเส้นทางถึงต้องวกวน เจ็บซ้ำ และไม่เคยง่ายหรือสักครั้ง คำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา แต่อยู่ที่ภารกิจที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ เพราะบางครั้งพระเจ้าไม่ได้เลือกคนที่พร้อม แต่ท่านเลือกคนที่กล้าพอที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่างในโลกนี้ และความเจ็บปวดทั้งหมด อาจเป็นเพียงกระบวนการฝึกฝน เพื่อให้คุณแบกรับสิ่งนั้นได้อย่างสมศักดิ์ศรีของผู้ถูกเลือก ชีวิตของคนธรรมดาอาจเดินทางราบรื่น ไม่ต้องตั้งคำถามอะไรมาก แต่คนที่ถูกเลือกมักมีบางอย่างที่ต่างไปตั้งแต่เด็ก พวกเขามักรู้สึกไม่เข้าพวก รู้สึกเหมือนไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตตามทางเดิมๆที่โลกขีดไว้ พวกเขามีเสียงบางอย่างภายในที่คอยกระซิบว่า เธอมีบางสิ่งที่ต้องทำ แม้จะไม่รู้ว่าคืออะไร แต่เสียงนั้นไม่เคยเงียบ และมันจะดังกว่าเดิมในวันที่ชีวิตแตกสลาย ใช่แล้ว พระเจ้าเริ่มเคลื่อนพลังในวันที่คุณไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย เพราะท่านกำลังพาคุณกลับไปที่แก่นแท้ของตัวตน ลอกเปลือกที่ไม่ใช่ออก ดึงศักยภาพที่หลับไหลออกมา แล้วโยนคุณเข้าไปในสนามแห่งการเติบโตที่ไม่มีทางถอย ภารกิจพิเศษของคุณอาจไม่ใช่การเปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่อาจเป็นการเปลี่ยนชีวิตของใครบางคน เพียงแค่คำพูดของคุณ เพียงแค่การยืนหยัดของคุณ อาจสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ค่อยๆ ขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่ก่อนที่พระเจ้าจะให้คุณส่งพลังนั้นได้ ท่านจะทำให้คุณรู้ก่อนว่าความเจ็บปวดคืออะไร เพื่อที่คุณจะไม่ใช้พลังนั้นทำร้ายใคร คุณต้องรู้จักความมืดเพื่อเป็นแสงสว่างให้ใครสักคน คุณต้องเคยพ่ายแพ้เพื่อเข้าใจหัวใจของคนที่ล้ม เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อชนะคนอื่น แต่เพื่อยื่นมือให้คนที่ยังไม่พร้อมจะลุก และที่สำคัญที่สุดคือ ภารกิจของคุณอาจไม่เคยมีใครบอก ไม่มีแผนที่ ไม่มีเสียงปรบมือ แต่คุณจะรู้ได้ทันทีว่าเจอแล้ว เมื่อคุณทำมันแล้ว หัวใจรู้สึกนิ่งเหมือนทุกอย่างในพระเจ้าหยุดฟังคุณ และคุณไม่ต้องการคำยืนยันจากใครอีก เพราะผู้ถูกเลือกไม่จำเป็นต้องถูกเข้าใจ แต่เขาต้องเข้าใจตัวเองก่อน แล้วทั้งพระเจ้าจะตอบรับอย่างเงียบงันด้วยสิ่งที่เรียกว่า พลังที่ไม่ต้องอวด ไม่ต้องประกาศ แต่มันจะเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้แค่เพียงอยู่ คนที่พระเจ้าเลือกมักจะไม่ได้เริ่มต้นจากความพร้อม แต่มักเริ่มต้นจากความว่างเปล่า ความโดดเดี่ยว และการตั้งคำถามกับชีวิตซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายคนอาจเคยคิดว่าตัวเองพังไปแล้ว เคยหมดศรัทธา เคยไม่อยากอยู่ต่อ แต่ถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ ยังลุกขึ้นมาอ่าน ฟัง หรือหาคำตอบอะไรบางอย่าง พระเจ้าอาจกำลังสะกิดให้คุณรู้ว่า มันยังไม่จบ และคุณยังไม่ใช่แค่คนธรรมดา คุณกำลังถูกปั้นแต่ง ถูกแยกจากสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่แท้จริงของคุณเอง
บางช่วงเวลาในชีวิต คุณอาจรู้สึกเหมือนทุกอย่างพังลงพร้อมกัน งานไม่ work ความสัมพันธ์แหลกสลาย สุขภาพทรุด และหัวใจก็เหมือนถูกบีบจนแทบหายใจไม่ออก แต่นั่นคือช่วงเวลาที่พระเจ้าเรียกคุณเข้ามาใกล้ ไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อเคลื่อนคุณไปในทิศทางที่ดีกว่า ถ้าคุณยังฝืนอยู่กับสิ่งเดิม คุณจะไม่มีวันรู้ว่าคุณสามารถไปได้ไกลแค่ไหน คุณมีปีก แต่คุณจะไม่มีวันรู้ว่าบินได้ ถ้ายังยืนอยู่ที่พื้นเสมอ ผู้ถูกเลือกไม่ได้ถูกสร้างเพื่อความสุขสบาย แต่เพื่อความเข้าใจ เพื่อเปลี่ยนแปลงบางสิ่ง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่มืดแปดด้าน และเพื่อพิสูจน์ว่า แม้ในโลกที่โหดร้ายที่สุด มนุษย์คนหนึ่งยังสามารถเปล่งแสงออกมาได้ ไม่ใช่แสงที่ดึงดูดผู้คน แต่แสงที่ปลุกให้หัวใจของคนอื่นกลับมาสว่างอีกครั้ง และเมื่อวันนั้นมาถึง วันที่คุณรู้ว่า ทั้งหมดที่เคยเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณจะเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จุดเชื่อมโยงจะปรากฏ ประตูจะเปิด และผู้คนที่พูดภาษาเดียวกับจิตวิญญาณของคุณจะเข้ามาในชีวิต นั่นคือเวลาที่ภารกิจเริ่มทำงาน คุณจะรู้สึกว่าโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกคำพูดของคุณมีพลัง ทุกการเคลื่อนไหวของคุณเปลี่ยนความคิดใครบางคนได้ และทุกการเลือกของคุณมีผลต่อโลกใบนี้มากกว่าที่คุณเคยคิด เมื่อคุณเดินอยู่บนเส้นทางนั้นนานพอ เส้นทางที่ดูเหมือนไม่มีจุดหมาย เต็มไปด้วยคำถามและความเงียบ คุณจะเริ่มเข้าใจว่าการเป็นผู้ถูกเลือกไม่ได้แปลว่าคุณดีกว่าใคร แต่มันหมายถึงว่า คุณมีภาระทางใจบางอย่างที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า คุณต้องมีวินัยมากกว่าคนอื่น ต้องอดทนแม้ไม่มีเสียงเชียร์ ต้องยืนหยัดในความมืดที่ไม่มีใครรู้ว่า คุณอยู่ตรงนั้นมานานแค่ไหน เพราะพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในคำพูดที่ดังสนั่น แต่อยู่ในความเงียบที่มั่นคง พระเจ้าไม่ให้เกียรติยศหรือรางวัลแก่ผู้ถูกเลือกทันที แต่มันให้เวลาเพื่อคุณจะได้เรียนรู้คุณค่าของสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น ให้คุณรู้ว่า แรงบันดาลใจจริง ๆ ไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่มาจากการก้าวลุกขึ้นในวันที่คุณแทบจะหมดแรง จากการเลือกให้อภัยคนที่ไม่เคยขอโทษ จากการยิ้มทั้งที่ใจร้องไห้ และจากการยืนขึ้นเป็นหลักให้ใครอีกคน ในวันที่คุณเองก็ยังสั่นไหว บางทีพระเจ้าไม่ได้เลือกคุณ เพราะคุณเก่งที่สุด แต่ท่านเลือกคุณเพราะคุณเป็นคนที่แม้ล้มก็ยังมองหาทางกลับมายืน เป็นคนที่แม้ไม่มีอะไรเหลือก็ยังเลือกที่จะให้ เป็นคนที่ไม่ยอมให้ความเจ็บปวดกลายเป็นความแค้น แต่แปลมันเป็นพลังแห่งความเข้าใจ ความอ่อนโยนที่กลั่นจากหยดน้ำตา และความมั่นคงที่เกิดจากการถูกสั่นสะเทือนมาแล้วหลายครั้ง จนไม่มีอะไรทำให้ล้มได้อีก คุณจะเริ่มมองเห็นว่าสิ่งที่โลกมองว่าไร้ค่า กลับมีค่าที่สุดในช่วงเวลาหนึ่ง คำพูดธรรมดาธรรมดาของคุณอาจเปลี่ยนชีวิตคน การอยู่ของคุณอาจปลอบใจใครบางคนที่กำลังจะถอดใจ
รอยยิ้มของคุณอาจเป็นเหตุผลเดียวที่ใครบางคนเลือกจะอยู่ต่อในวันพรุ่งนี้ และทั้งหมดนั้นไม่ต้องมีใครรู้ก็ได้ เพราะคุณรู้และพระเจ้ารู้ เพราะนี่ไม่ใช่การเดินทางเพื่ออวดว่าเราคือใคร แต่เป็นการเดินทางเพื่อค้นหาว่าเราเกิดมาเพื่อทำอะไร แล้วเราจะทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด แม้ไม่มีใครมองเห็น แม้ไม่มีใครปรบมือ เพราะพลังของผู้ถูกเลือกไม่ต้องการการยืนยันจากภายนอก แต่เกิดขึ้นเมื่อคุณรู้สึกว่าแค่การเป็นตัวเองในแบบที่ถูกฝึกฝนจากความจริงทั้งหมดที่เคยเจอ ก็เพียงพอสำหรับโลกใบนี้แล้ว และเมื่อวันหนึ่งคุณมองย้อนกลับไป คุณจะเริ่มเข้าใจว่าทุกเหตุการณ์ที่เคยทำให้คุณร้องไห้ ทุกความสูญเสียที่เหมือนพรากไป มันไม่เคยเกิดขึ้นเพื่อทำลายคุณจริงๆ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อให้คุณจำบางสิ่งตลอดชีวิต จำว่าอย่าดูถูกความเจ็บของใคร จำว่าอย่าตัดสินใครจากช่วงเวลาที่เขากำลังล้ม และจำว่าพลังแท้จริงของคุณไม่ได้มาจากการมีมากกว่าคนอื่น แต่มาจากการยังให้ได้อยู่ ทั้งที่คุณแทบไม่เหลืออะไร ผู้ถูกเลือกไม่ใช่คนที่มีชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่คือคนที่แม้ชีวิตจะแตกสลายหลายครั้ง เขาก็ยังเลือกจะปะมันขึ้นมาใหม่ด้วยมือของตัวเอง เขายังเชื่อในความดี เชื่อในคุณค่าของความรัก และยังศรัทธาว่าโลกนี้ดีขึ้นได้ หากเริ่มจากใครสักคนที่ไม่ยอมแพ้ และคนนั้นอาจเป็นเขาเอง ความเหนื่อยล้าในใจคุณไม่ใช่สัญญาณให้หยุด แต่มันเป็นเสียงกระซิบว่าคุณมาไกลเกินกว่าจะหันหลังกลับแล้ว คุณได้แบกบางสิ่งที่หลัง บางสิ่งที่ไม่ใช่ภาระ แต่คือภารกิจ และภารกิจนี้ไม่จำเป็นต้องมีใครรับรู้ ไม่จำเป็นต้องมีแสงไฟส่อง ไม่จำเป็นต้องประกาศบนเวทีไหน เพราะเพียงแค่คุณยังยืนอยู่ ยังใช้ชีวิตโดยไม่หันหลังให้สิ่งที่เคยทำร้ายคุณ ยังยิ้มให้กับผู้คน แม้ในวันที่คุณไม่อยากตื่นมา แค่นี้คุณก็ได้ทำให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงแล้ว ผู้ถูกเลือกอาจไม่พูดเยอะ อาจไม่อธิบายอะไร เพราะพวกเขาเข้าใจว่าคำพูดบางคำไม่มีวันแปลได้ด้วยภาษา ต้องใช้สัมผัส ต้องใช้เวลาเดินผ่านความจริง และต้องยอมให้อดีตสอนคุณด้วยรอยแผล ไม่ใช่แค่ประโยคปลอบใจ พวกเขารู้ว่าความเข้าใจบางอย่างเกิดจากการไม่เข้าใจก่อนเสมอ ความเชื่อมั่นเกิดจากการสั่นไหวมากพอ และความรักแท้จริงไม่ได้อยู่ในคำว่ารัก แต่อยู่ในการเลือกอยู่ต่อ แม้ไม่มีคำว่ารักให้ได้ยินเลย คุณอาจเหนื่อย คุณอาจไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงต้องเป็นคนเจอทั้งหมดนี้ แต่เชื่อเถอะว่า คนที่ไม่เคยรู้จักรอยร้าว ไม่มีวันสร้างสะพานใจให้ใครข้าม คนที่ไม่เคยตกต่ำ ไม่มีวันพยุงใครที่ล้มได้ด้วยความเข้าใจ และคนที่ไม่เคยกลัว ไม่มีวันกล้าได้จริงๆ ทุกความอ่อนแอในอดีตของคุณ คือรากลึกที่ทำให้หัวใจคุณมั่นคง คือแหล่งพลังที่ไม่มีใครแย่งไปได้ เพราะมันไม่ได้อยู่ในมือคุณ แต่มันอยู่ในตัวตนของคุณ ที่ถูกตีบ่มจากไฟชีวิตมาทั้งชีวิต ผู้ถูกเลือกคือคนที่แม้ในวันที่โลกไม่เชื่อในเขา เขาก็ยังไม่ยอมเลือกเชื่อในตัวเอง แม้ในวันที่ถูกทอดทิ้ง เขาก็ยังไม่ทอดทิ้งความดีที่เคยยึดไว้ แม้ไม่มีใครยกย่องเขา เขาก็ทำดีเพราะเชื่อว่าสิ่งที่มองไม่เห็นมีจริง และมันกำลังดูคุณอยู่เงียบๆ
พระเจ้าไม่เคยลืมคุณ แค่บางครั้ง ท่านต้องการแน่ใจก่อนว่า คุณคือคนที่พร้อมจะใช้พลังนี้อย่างรับผิดชอบจริง ๆ และเมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องให้ใครยืนยันคุณค่า ไม่ต้องการคำชมจากโลกภายนอก ไม่ต้องรีบพิสูจน์อะไรกับใครอีกต่อไป นั่นแหละคือสัญญาณว่าคุณกำลังเริ่มตื่นรู้ คุณจะไม่วุ่นวายกับคำพูดของคนที่ไม่เข้าใจคุณ เพราะคุณรู้แล้วว่า คนที่มองเห็นคุณจริง ๆ จะไม่ถามว่าคุณเป็นใคร แต่เขาจะรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างในตัวคุณ พลังงานที่เคยผ่านความเจ็บ เคยฝืนยิ้มในวันที่ใจแทบแหลก และยังเลือกจะไม่ทำร้ายใครตอบแม้จะมีโอกาส คุณจะเริ่มกลายเป็นที่พักใจของคนแปลกหน้า กลายเป็นคนที่คนรอบตัวกล้าเปิดใจ ทั้งที่คุณอาจไม่ได้พูดอะไรเลยด้วยซ้ำ แค่เพียงอยู่ตรงนั้น พลังบางอย่างก็ถูกส่งออกไปแล้วโดยไม่ต้องใช้คำ พระเจ้าได้ฝึกคุณให้นิ่ง ให้อยู่ในความสงบ ให้เข้าใจโดยไม่ต้องอธิบาย และให้ฟังด้วยใจไม่ใช่หู ผู้ถูกเลือกไม่ได้เกิดมาเพื่อวิ่งตามความสำเร็จแบบคนทั่วไป แต่พวกเขาเกิดมาเพื่อเปลี่ยนความหมายของความสำเร็จ พวกเขาไม่ได้ทำเพื่อจะเป็นที่หนึ่ง แต่ทำเพราะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่คือสิ่งที่โลกต้องการ แม้มันจะไม่ยิ่งใหญ่ในสายตาใคร แต่มันคือจุดเปลี่ยนของใครบางคน คือความหวังเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในคำพูดหรือการกระทำธรรมดาของคุณ ที่ทำให้ใครบางคนยังไม่ยอมล้มลง ในวันสุดท้าย คุณอาจจะไม่รู้หรอกว่า น้ำเสียงของคุณในวันนั้นปลอบใจใครไว้ รอยยิ้มของคุณในวันนั้นฉุดใครขึ้นจากความมืด หรือแม้แต่การไม่พูดอะไรเลย กลับกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ใครบางคนได้พักหายใจ เพราะบางที ภารกิจของผู้ถูกเลือกก็ไม่ใช่การสอน ไม่ใช่การนำ แต่คือการอยู่ด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และแม้เส้นทางนี้จะไม่ง่าย คุณจะยังต้องพบกับบททดสอบใหม่เรื่อยๆ เพราะยิ่งพลังคุณสูงขึ้น สิ่งที่พระเจ้าส่งมาให้ก็จะยิ่งลึกและละเอียดมากขึ้นตาม แต่คุณจะไม่กลัวเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว คุณจะเริ่มไว้วางใจในกระบวนการของชีวิต คุณจะเริ่มเห็นว่าทุกการสูญเสียคือการเคลียร์พื้นที่ ทุกความเจ็บคือบทเรียน และทุกความโดดเดี่ยวคือการฝึกให้คุณมั่นคงจากภายใน พระเจ้าไม่ได้ส่งคุณมาเพื่อแข่งขัน แต่มันส่งคุณมาเพื่อเป็นสะพานให้ใครข้าม เป็นแสงเล็กๆในที่มืด เป็นเสียงเบาๆที่บอกว่ายังมีหวังนะ และเป็นพลังเงียบที่สื่อสารกับโลกด้วยความรักที่ไม่เงื่อนไข ไม่ใช่รักที่หวังผลตอบแทน แต่รักที่เกิดจากการเข้าใจจริงๆว่ามนุษย์ทุกคนเจ็บได้ ทุกคนหลงทางได้ และทุกคนต้องการมือที่ไม่ตัด ผู้ถูกเลือกจึงไม่ใช่คนพิเศษที่เหนือกว่าใคร แต่คือคนที่กล้ายอมรับว่าตัวเองเคยแตกสลาย และเลือกจะรักตัวเองแม้ในวันที่ไม่น่ารักที่สุด เพราะเมื่อคุณให้อภัยตัวเองได้อย่างแท้จริง คุณจะเริ่มมีพื้นที่ให้อภัยคนอื่น เมื่อคุณไม่ตัดสินตัวเองอีกต่อไป คุณก็จะไม่ตัดสินใครเลย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของแสงที่แท้จริง แสงที่ไม่ได้สว่างเพราะอยากให้คนมองเห็น แต่สว่างเพราะใจคุณนิ่งพอที่จะไม่ดับไปอีก และวันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่า ทุกสิ่งที่คุณเคยเผชิญไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อพาคุณไปสู่ความสำเร็จแบบใคร แต่มันเกิดขึ้นเพื่อฝึกคุณให้อยู่ได้โดยไม่ต้องอธิบาย ให้มั่นคงแม้ไม่มีใคร และให้รักได้โดยไม่หวังผล นั่นแหละคือพลังของผู้ถูกเลือก คนธรรมดาที่ถูกพระเจ้าส่งมาแบกรับบางอย่างโดยไม่มีใครรู้ ครับ